เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาพร้อมอสม.ลงพื้นที่ตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างถนนช้างเผือกซอย 3 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา เพื่อสอบถามอาการและแนะนำการปฏิบัติตัวของคนงานทั้ง 8 คนที่ถูกกักตัวภายในแคมป์หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจพบแรงงานในแคมป์ก่อสร้างติดเชื้อโควิด 9 คน ต้นตอของคลัสเตอร์มาจากแคมป์คนงานก่อสร้างย่านหัวลำโพงกรุงเทพมหานครค่ะ คนงานเดินทางโดยรถกระบะกลับภูมิลำเนาตั้งแต่ 20 มิถุนายน แต่ปรากฏว่าปกปิดข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะ อ้างว่ากลับมาแล้วได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ ต่อมาแรงงานเหล่านี้ไปรับเหมาทาสีที่ตึกทาสีตึกแฝด โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ต่อมาผู้ป่วยรายแรกก็เริ่มมีอาการเจ็บคอเข้ารับการตรวจหาเชื้อเมื่อ 25 มิถุนายน พบยืนยันผลเป็นบวกค่ะ จึงไปตรวจคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงสูงในแคมป์คนงานก่อสร้าง พร้อมกับให้กักตัวรอดูอาการ ซึ่งพบว่าในขณะนี้แม้จะผลตรวจรอบแรกจะเป็นลบ แต่บางคนก็มีอาการไอและปวดศีรษะ นายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าในช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีแรงงานเดินทางจากกรุงเทพมหานครจำนวนมาก ขณะนี้เน้นย้ำให้ทั้ง 32 อำเภอจับตาแคมป์คนงานทุกพื้นที่อย่างเข้มงวดด้วยการเข้าไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิดว่ามีแรงงานจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในพื้นที่หรือไม่ หากพบว่าเข้ามาไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นไปตามที่ศบคจังหวัดกำหนดจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีทั้งแรงงานที่เข้ามารวมไปถึงผู้ประกอบการค่ะ